วันนี้จะมาสอนการปริ้นงาน ออกทางเครื่องพิมพ์ Peripage นะคะ ก็คือเราจะใช้ในการใช้ตัวไฟล์ Word ในการที่จะ ทำตัว Label ก็คือตัว ที่อยู่ผู้ส่งผู้รับนะคะ สำคัญก็คือเรื่องของการเซตค่าหน้ากระดาษ ให้ให้ได้เท่ากับตัวกระดาษที่ใช้กับ Peripage นะคะ เพราะว่ามันเป็นไซส์เล็กพิเศษ ให้เรามาตั้งตรงนี้ค่ะ Layout นะคะแล้วก็เลือกตัวไซส์ เลือก More Paper Size นะคะ แท็บแรกตัว Margin Margin ก็คือตัวเส้นขอบนะคะ ให้ตั้งแบบนี้เลยค่ะ Top ศูนย์ Left สามจุดหนึ่งเก้า ด้านบนนะคะ ด้านซ้าย ตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวล่างตัวขวา ตั้งค่าให้ตามนี้เลย เสร็จแล้ว กระดาษให้เรามาเลือกความกว้างความสูงเท่านี้ แล้วก็ตรงนี้กำหนดเป็น default ค่ะ ส่วน layout layout นะคะ ให้เซตเป็น อย่างนี้นะคะ แล้วก็กดโอเคไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองเทสกันนะคะ การสั่งพิมพ์นะคะ ก็ปกติเลยค่ะ เลือกไฟล์แล้วก็ปริ้นนะคะ แล้วก็เลือกตัวเครื่องพิมพ์ที่เราได้ลง driver ไว้แล้วในก่อนหน้านี้นะคะ ที่เราตั้งชื่อไว้เนาะ เสร็จแล้วก็กดปริ้นได้เลยค่ะ มันจะฟ้อง error บางอย่างให้เรากด yes ไปเลยนะคะ กดโอเคผ่านไปเลย แบบนี้ค่ะ เครื่องก็จะปริ้นออกมาปกติค่ะ ไม่มี
เมื่อสั่งพิมพ์แล้วนะคะ ก็รอให้เครื่องปริ้นปริ้นข้อมูลจนเสร็จ เมื่อเครื่องหยุดนะคะ ให้เราทำการดึงกระดาษขึ้นมานิดนึงค่ะ อ่า แล้วค่อยฉีกนะคะ หรือใครจะกด enter ท้ายข้อมูลสักสองครั้งก่อนก็ได้ค่ะ แล้วค่อยสั่งพิมพ์นะคะ ก็เรียบร้อยค่ะ